สวัสดีครับ ควันหลงหลังจากที่ทีมชาติไทย u ยี่สิบสาม เสมอกับทีมชาติเวียดนามไป สอง ประตูต่อ สอง แบบล่อแร่ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย u ยี่สิบสาม เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา หนึ่งในนักเตะที่ถูกแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกวัย ยี่สิบสอง ปี ที่ในเกมนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่และมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งเดิมทีแล้วเอกนิษฐ์ปัญญาถือได้ว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งตัวความหวังของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเลยทีเดียว หลังจากที่เขาแจ้งเกิดกับทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเต็มตัวในยุคของอากิระนิชิโนะแต่ทว่าในปัจจุบันเขากลับกลายเป็นนักเตะที่ถูกรุมวิจารณ์อย่างหนัก และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง ยูฟ่า ทู ยู ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ ยูฟ่า ทู ยู สนใจแอดไลน์ไปที่ แอท ยูฟ่า ทู ยู ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว เอกนิษฐ์ปัญญายอดดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวหลังจากที่เขายิงประตูชัยช่วยให้ทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะทีมชาติ ยู เอ อี ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยสไตล์การเล่นที่กล้าลากกล้าลุย และในเกมวันนั้นเอกนิษฐ์ทั้งยิงทั้งจ่าย มันจึงทำให้ชื่อของเด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจากทีมชาติไทย กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งเอเชียกับชัยชนะที่เขาเสกให้กับทีมชาติไทย เหนือทีมแกร่งอย่างทีมชาติ ยู เอ อี ซึ่งฟอร์มในนามสโมสรปีนั้น เอกนิษฐ์ปัญญากดไปถึง สิบ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบแปด นัดแต่ทว่าในเวลาต่อมาสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็ได้เข้ามาเคาะประตูทักทายเขา ซึ่งแน่นอนว่านั่นคืออาการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่า ซึ่งมันทำให้เอกนิษฐ์ปัญญายอดดาวรุ่งของทีมชาติไทย ต้องพักรักษาตัวนานถึง สามสี่ เดือนเลยทีเดียว และหลังจากกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ฟอร์มที่เคยเปรี้ยงป้างของเขาก็เริ่มหายไปทีละนิดทีละนิด ซึ่งมันมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นทีเรื่อยๆ จนเอกนิษฐ์ต้องพักรักษาตัวไปหลายครั้ง จนไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรซึ่งในศึกไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมา เอกนิษฐ์ปัญญานั้นฟอร์ม drop จนไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งในทีมเชียงรายยูไนเต็ดได้ และถูกปล่อยตัวไปให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดยืมตัว ซึ่งครั้งหนึ่งในวัย สิบเก้า ปี เอกนิษฐ์ปัญญาคือนักเตะที่เชียงรายต้องรีบดึงตัวกลับมาช่วยทีมกลางฤดูกาล หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเหลือเกินกับเชียงใหม่ เอฟ ซี แต่ทว่าในปัจจุบัน เอกนิษฐ์กลายเป็นนักเตะที่เชียงราย ปล่อยยืมตัวไปลงเล่นกับทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดเพื่อหาโอกาสในการลงสนาม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่สามารถบอกอะไรได้หลายอย่างว่าเอกนิษฐ์ปัญญานั้นไม่ใช่ยอดดาวรุ่งคนเดิมอีกแล้ว และฟอร์มของเขาก็ drop ลงไปอย่างน่าใจหาย โดยชีวิตที่เชียงใหม่ยูไนเต็ด เอกนิษฐ์ปัญญาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และฟอร์มของเขาดูเหมือนว่ากำลังเริ่มที่จะดีขึ้น ซึ่งนั่นทำให้เขามีชื่อติดทีมชาติไทยชุดลุยศึกซีเกม สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งในศึกฟุตบอลซีเกมแม้ว่าเขาจะสามารถทำประตูไปได้ สอง ประตูในเกมที่ทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป ห้า ประตูต่อศูนย์ แต่ทว่าฟอร์มโดยรวมในหลายๆนัดของเอกนิษฐ์ปัญญา แฟนบอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขานั้นสอบไม่ผ่าน นั่นอาจจะเป็นเพราะทุกคนยังคงจดจำภาพของยอดดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของทีมชาติไทย ที่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งพาทีมเอาชนะทีมชาติ ยู เอ อี ในศึกคัดบอลโลกในปี สองพันสิบเก้า ได้แต่ทว่าฟอร์มในปัจจุบันที่ทุกคนได้เห็นนั้นมันแตกต่างจากเอกนิษฐ์ปัญญาในวันนั้นอย่างสิ้นเชิง จนกระทั่งเวลาเดินทางมาถึงในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย u ยี่สิบสาม ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ในปัจจุบัน ในเกมเปิดหัวของทีมชาติไทยที่ต้องพบกับทีมชาติเวียดนาม หนึ่งในสิ่งที่แฟนบอลไทยเริ่มรู้สึกแปลกใจ คือการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของเอกนิษฐ์ปัญญา ทั้งๆที่ทีมชาติไทยนั้นมีเบนเดวิสที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกซีเกมที่ผ่านมา แต่เขากลับถูกเอกนิษฐ์ปัญญาที่ฟอร์มไม่ดีเบียดตกไปเป็นตัวสำรอง ซึ่งพอเกมในแมตช์นี้เริ่มต้นขึ้น สิ่งที่ทุกคนได้แอบคิดไว้ก็เกิดขึ้น เมื่อเอกนิษฐ์ปัญญานั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ ทั้งเปิดล้นเลี้ยงติด แถมยังมีจังหวะจ่ายบอลพลาดอยู่หลายครั้ง โดยในจังหวะที่เกมบุกกำลังต่อเนื่อง ถ้าบอลมันไปถึงเอกนิษฐ์เมื่อไหร่ ความต่อเนื่องในเกมรุกนั้นมักจะหยุดชะงักแทบจะในทันทีและการเล่นของเขาออกมาในรูปแบบที่ดูเก่งๆ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะนี่คือสิ่งที่เรามักจะได้เห็นจากช่วงเวลาที่ย่ำแย่ของนักฟุตบอลที่ฟอร์มตก และมันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่สิ่งที่แปลกสำหรับในเรื่องนี้เลยก็คือ ทำไมคนเป็นโค้ชถึงให้นักเตะที่โชว์ฟอร์มไม่ออกแบบนี้ลงเล่นถึง แปดสิบ นาที เพราะในความเป็นจริงถ้าเปลี่ยนเอกนิษฐ์ปัญญาออกตั้งแต่ในช่วงพักครึ่งหรือในช่วงต้นครึ่งหลัง เสียงวิจารณ์ที่ถาโถมทิ่มแทงเข้าใส่เขา มันอาจจะไม่มากมายมหาศาลขนาดนี้ ซึ่งนั่นก็ต้องไปถามตัวกุนซืออย่างโค้ชโย่งว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เพราะว่าตลอด แปดสิบ นาทีของเอกนิษฐ์ปัญญา เราแทบจะไม่ได้เห็นประโยชน์อะไรเป็นชิ้นเป็นอันจากเขาเลยนอกจากความขยัน ซึ่งในท้ายที่สุดนี้แม้ว่าจะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ตกลงไปเยอะ แต่ว่าด้วยอายุที่ยังน้อยเวลาของเอกนิษฐ์ปัญญากับทีมชาติไทยนั้นยังอีกยาวไกล และก็ไม่แน่ในอนาคตเขาอาจจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอีกครั้งก็เป็นได้ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าเขาเล่นไม่ดีและฟอร์มตก ก็แค่ให้นั่งพักเป็นตัวสำรองไปก่อน เพราะถ้าเกมในนัดหน้าที่ทีมชาติไทยจะต้องพบกับทีมชาติมาเลเซีย ถ้าเกิดว่าโค้ชยังหูหนวกตาบอดและตะบี้ตะบานเลือกที่จะไม่เปลี่ยนเอกนิษฐ์ปัญญาที่โชว์ฟอร์มไม่ออกไปนั่งเป็นตัวสำรอง คนที่ควรเปลี่ยนออกจากสนามมากที่สุด ก็คงจะเป็นตัวกุนซืออย่างโค้ชโย่งซะมากกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเอกนิษฐ์ปัญญากับฟอร์มที่ตกลงไปของเขา คิดว่าเขาจะกลับมาได้หรือไม่ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ